Three, two, one, go!
เอาล่ะ mod นี้เป็น mod ที่มีเพลงโคตรเด่นเลยฮะ ฉะนั้นผมจะ sample ให้ทุกคน สอง เพลงก่อนจะเข้าคลิปจริงๆเลยแล้วกัน เฮ้ เฮ้ สุดยอดเลยฮะเอาล่ะนั่นก็เป็น sample สำหรับเพลงแรกครับผมเดี๋ยวอีกโชว์เพลงต่อไปเลยแล้วกัน
Three, two, one, go!
เหตุผล ที่ผมต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มีฉากพูดหรือว่า dialogue ค่อนข้างนาน ผมก็เลยอยาก sample เพลงให้ทุกคนฟังก่อนครับผมก่อนที่จะเบื่อ เพราะมีฉากคุยกันก่อนโอเคนะ ตายผมตายยังไงก็ตายด้วยนะมัน แตก เอาล่ะก็นั่นก็เป็น sample สั้นๆนะครับผม เอาล่ะก็ในเมื่อโชว์เพลงไปแล้วนิดหน่อยครับผมเข้าสู่เนื้อเรื่องเลยฉากคุยจะนานนิดนึงนะเพราะมีเสียงตัวละครด้วยอันนี้ทำพิเศษ
Hey there, boyfriend.
อ้าวสวัสดีแฟน บีบ
I wanted to tell you that I'm inviting you with me to a restaurant.
ฉันแค่จะบอกว่าวันนี้เราไปกินข้าวที่ภัตตาคารอาหารนะไปด้วยกันไหม บีบทำไมหรอ
Well, my father's friend invited me for some reason.
ก็เพื่อนของพ่อฉันนะสิจู่ๆก็เชิญฉันไป
It's my favorite restaurant.
มันเป็นภัตตาคารโปรดของฉันเลย
I wonder how he knew.
อืมแต่จะว่าไปเขารู้ได้ยังไงเนี่ย
Anyways, I wanted to take you as well. I want y'all to meet each other already. He's my uncle.
เออแต่ยังไงก็เถอะฉันอยากจะให้เธอไปด้วยนะฉันอยากให้พวกเธอเจอกันสักทีเขาเป็นลุงของฉันนะนะ ก็ได้
Great, then I'm going to call for a taxi.
ได้เลยงั้นฉันจะโทรเรียกแท็กซี่เลยนะ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ไปที่ภัตตาคารเพื่อไปเจอกับปู่ของ girlfriend
Hey, boyfriend, I need to go to the bathroom. Wait for me here.
โอ้ มีรูป artwork แบบวาดเพื่อ scene นี้โดยเฉพาะด้วย นี่ boyfriend ฉันต้องการจะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งอะนะรอฉันอยู่ตรงนี้นะไม่นานหรอก เดี๋ยวก่อนสิให้ผมไปส่งหรือเปล่าโอเคโอเคยอมก็ได้งั้นพาฉันไปส่งหน่อยแล้วกัน ชายบีบ <laughs> บีบแบบเขินนิดหน่อย
I love you too.
รักเหมือนกันค่ะ
Huh? Tabby?
ฮะนั่นใครอ่ะ tabi อืม skip ใคร
Shit.
เอ่อใช้งานเข้า
So, we finally meet after one year of hiding.
อ่าในที่สุดเราก็ได้พบกันหลังจากที่ซ่อนตัวมาหนึ่งปีเต็ม อ่า girlfriend สั่นเพราะกลัวครับผม
Wait, who are you?
เดี๋ยวก่อนสิแกเป็นใคร มีบอก skip เป็นแฟนคนนี้
So, you already started dating another guy. Yet another victim, huh?
อ๋อแฟนใหม่อย่างนั้นเหรออย่าบอกนะว่าตอนนี้เธอกำลังเดทกับเจ้านี่อยู่ฮะจะเรียกว่าเหยื่ออีกคนได้หรือเปล่า
Listen, dude. This is my battle, not yours. Just let me end this all. Leave!
ฟังนะเพื่อนนี่เป็นศึกของฉันเองไม่ใช่ของแกให้ฉันจัดการเรื่องนี้เองไปให้พ้น
You do realize she is just using you, right?
นี่แกรู้หรือเปล่าว่ายายนั่นกำลังหลอกใช้แกอยู่ฮะ
Three, two, one, go!
ผมก็ไม่ว่าหรอกฮะเนี่ยเจอแฟนเก่าถ้าเกิดแฟนมันแรปได้ขนาดเนี้ย Yes แพ้ผมก็ไม่แคร์หรอกฮะมันขนาดนี้
How do you not understand that she is just using you for her own success?
ทำไมแกไม่ยอมเข้าใจสักทีว่าเธอหลอกใช้แกเพื่อความสำเร็จของตัวเอง
Like she used me once. Now look who I am. Just a floating skull with an invisible body. I've lost everything!
เหมือนกับที่ไอ้นี่ทำกับฉัน ดูสิตอนนี้ฉันเป็นอะไรอยู่แค่กะโหลกลอยได้โดยที่ไม่มีร่างกายด้วยซ้ำฉันสูญเสียทุกอย่างโอ้น้ำเสียงดูโมโหมากเลยเพื่อน
This is your last chance to leave. I... I won't stop until I get my hands on that little brat. Leave now or face the consequences!
เอาล่ะเสียงเพลง background โคตรจะไม่เข้ากับสถานการณ์เลยครับผมฟังไว้นะนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของแกไปให้พ้นฉันฉันยังไงก็จะไม่ยอมหยุดจนกว่าฉันจะจัดการอย่างนั้นได้ไปพ้นจากที่นี่ซะเดี๋ยวนี้ไม่งั้นก็รับกรรม
I didn't want it to end this way, but I guess I will just kill the both of you!
ก็ได้ไม่ยอมไปใช่ไหมฉันไม่อยากให้มันจบอย่างนี้นะแต่ฉันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆนั่นหมายความว่าฉันจะต้องฆ่าพวกแกทั้งคู่เว็บ
Three, two, one, go!
เลือดขึ้นหน้าจริงเว้ย สำหรับกะโหลกลอยได้เสียงมึงดีมากเพื่อน Yes โอ้ไม่ยั้ง ผมไม่รู้นะว่าระหว่างมันสองคนเกิดอะไรขึ้นฮะ แต่มันท่าทางจะโมโหจัดเลยอะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนยิ่งโมโหเพลงมึงยิ่งมันฉะนั้นโมโหเต็มที่ ไม่ขอแบบเมื่อกี้เยอะนะ กูเกลียดแบบเมื่อกี้เพื่อนไม่เอาแบบเมื่อกี้เยอะโอเคนะ
<laughs> Ha!
อะไร Jesus Christ
<laughs> So, you survived the explosion, huh?
อามเพื่อนฟังไว้ก่อนนะ ไม่ใช่มีแค่กูกับเบอร์เฟนที่เดือดร้อนเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนโหยหวนเพราะไฟคอกป่ะ ระเบิดมึงทำคนตายเป็นสิบเลยนะเพื่อนแถวสภาพแฟนกูเยินมากอีหอยหลอดถ้าเกิดช้ำกูคนจ่ายค่าครีม <laughs> พวกแกรอดจากระเบิดมาได้อย่างนั้นเหรอ แฟนกลัวใหญ่แล้วฮะ อันนี้ก็เริ่มเป็นห่วงแล้วเหมือนกัน
<laughs> You think I'm stupid? I knew you would bring someone with you. But him? Ha!
<laughs> เธอคิดว่าฉันโง่หรือยังไง ฉันรู้ว่าเธอจะต้องพาใครสักคนมากับเธอแน่นอน แต่ทำไมต้องเป็นเจ้าหมอนี่
Ah! I don't care anymore! I will kill her! Here and now, no matter what!
อ่าฉันไม่ทนอีกแล้ว ฉันจะฆ่าอย่างนั้นให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม
Just to make that piece of crap she calls a father feel pain!
เพื่อจะให้เจ้าเศษเดน ที่ไอ้นั่นเรียกว่าพ่อ รู้สึกถึงความเจ็บปวดบ้าง
Uh, just die!
อ่าตายสักที
Three, two, one, go!
<laughs> แล้วของขึ้นอย่างแรงเลยฮะ แต่บอกไปฮะ ยิ่งมาของขึ้นกูยิ่งสนุก whitty ชัดๆ โอ้ no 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 โอ้โห what the fuck is that shit แล้วพอดีแทงสมองกูเลยไอ้ whitty สองแบบ
Three, two, one, go!
ตายกูตายแปดล้านรอบแน่นอนครับเพลงนี้ ยังทันยังทันโอ้โห โอ้โหติดโหมดเทอร์โบและคำรามเลยอ่ะอ๋อเลือดมันลดเรื่อยๆเราอยู่ในสิ่งปลูกสร้างที่ไฟมันลุกเลือดกันเลยลดเรื่อยๆฮะดูดิเลือดมันแม่งสูงสุดเกินร้อยได้ด้วยอ่ะด้วยพลังแห่งเทพเจ้าแห่งการแรปกูสู้โอ้อย่างมันเลยอะอ้า fuck แบบ whitty เลยไอ้โน้ตติดกันเนี่ยกูเกลียดเกลียดเอาล่ะผมไม่มีทางเลือกแล้วครับผมต้องสแปมแล้วสแปมอ้าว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  อ้าว อ้าว อ้าวสามแสน ท่อนสุดท้าย โคตร ยาก ไอ้บ้า โอ้โห แค่ท่อนสุดท้ายท่อนเดียวอ่ะ เล่นไปแบบเล่นเป็นสิบรอบอ่ะเอาล่ะ นั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของ mod นี้นะครับผม mod มีชื่อว่า tabi หรือว่า อี เอ็กซ์ นะครับผม ex boyfriend แฟนเก่าของเอ่อ girlfriend นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายแล้วกันนะครับผม มันมากเพลงนี้ mod นี้มันทุกเพลงฮะถ้า mod คุณลุงสูบบุหรี่ขายความเศร้า mod นี้ขายความเกลี้ยวกล่อมฮะเกลี้ยวกล่อมสุดๆเลยอะเพลงสุดท้ายโอ้ เอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับตอนนี้ทองขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอตัวบ๊ายบายฮะ